แน่นอนครับจะมาเล่น Harvester ให้ดูนะ แล้วจะมาสอนสอนวิธีการทำด้วย อ่าสิ่งแรกนะอ่ามารีวิว Harvester ให้ดู ก็ก็เลือก Sandbox ไปเลย มาเป็นอย่างนี้เลย นี่เวลาเวลาที่คุณจะกดอะไรใช่ไหม อันนี้คือ stack เต็มแล้ว ใช่ คือ stack เต็ม ถ้าคุณกดไปมันจะยิ่งลดนะอันนี้ก็คุณ reroll ได้ เลือกตัวได้ อ่า แล้วถ้ามันมาเต็มแบบเนี้ย เกินไว้ อันนี้คือ จะรีวิวให้ดูจะไม่เสกตัวเลยมันเออ อะไรดีวะ นี่ลาวากัน นี่ เวลาคุณใช้ Harvester ถ้าคุณเข้าไปใกล้จะฟันแบบนี้เลยไม่ว่า stack stack พวกนี้มันจะขึ้น ใช่ขึ้นขึ้นขึ้น อันนี้ก็ลองกดกดลดไปนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน เนี่ยเนี่ย เออ เกมมันบั๊กเหรอวะ ก็เป็นในตัวลาวา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ใช่ฮะใช่ฮะเป็นเพราะไอตัวลาวาก็ต้องใช้ตัว lumberjack แทนนะ นี่เวลาคุณฟันอ่ะถ้าคุณปิดอันนี้ไว้อ่ะมันไอพวกนี้มันจะไม่ขึ้นนะ มันจะไม่ไปตามถ้าคุณเปิดนี้ไว้ที่เป็น on อ่ะเวลาคุณฟันก็จะ มันจะเปลี่ยน stack ไปเรื่อยเปลี่ยนค่า stack ถามว่า reroll คืออะไร ถ้าสมมุติคุณแบบ คุณอยากอยู่ในหมวดนี้ใช่ไหมเวลาคุณ reroll มันจะมีตัวให้คุณเลือก แต่ถ้าอยากให้มันด้วยสูงคุณต้องตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย มันโหดๆไปเยอะหน่อย นี่มาเสกเยอะเลย นี่ครับ แล้วก็ตีไปแหละพอมันได้ stack เยอะเนี่ยคุณเห็นไหมว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันจะเวลขึ้นเวลขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือเวลาคุณใช้ใช่ไหมคุณต้องมาเก็บ stack ใหม่หมดเลย อ่าสมมุติแบบ ผมเอานี่ใช่ไหมเออ อ่าสมมุติเอาเอา converter มา เวลาคุณวางเนี่ย stack มันจะหายหมดเลยเว้ย แล้วคุณต้องมาเอาใหม่หมดทำใหม่ เนี่ยคุณต้องมาเก็บใหม่หมดเลยนะ ประมาณนี้เสียงดังเสียงดัง ใช่ประมาณนี้ ถามว่ามันก็ไม่มีอะไรพิเศษนอกจากนี้ก็ ประมาณนี้แหละมันก็มีแค่นี้แหละครับก็ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการได้มา ก็กลับล็อบบี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันเลย เนี่ยหลังจากคุณเข้ามาใน ในหน้าหลักแล้วก็ แน่นอนครับ คุณจะมาวิธีการที่คุณจะได้ไอ้ Harvester เนี่ยมันเป็นไอ้โจรสลัดเนี่ยผ้าปิดตา คุณต้องปลดล็อก สามไอ้นี่สามตารางนี้ ก็มีจะมีแบบเป็นเงินธรรมดา แล้วก็ที่ต้องใช้ถ้วย แล้วก็โทเค็น สำหรับผมอะ ผมว่าโทเค็นยากสุดละ เพราะว่าคุณ จะซื้อตอนแรกๆไม่ได้เลย เพราะคุณต้องไปผ่านโหมดนี้ก่อน Ruined ที่มันอยู่ตรงนี้ นี่ จะเป็นอยู่ข้างนอกนี่เลย และคุณต้องมีสิบถ้วยในการเปิดเข้ามา ก็แนะนำนะ ก็แนะนำให้คุณนัตตี้นัตตี้เพื่อนคุณไว้อะไว้เล่น ให้เขาช่วยๆกัน เพราะว่าผมเล่นครั้งแรก ผมก็งงไง แล้วก็ พอคุณได้มาใช่ไหมว่า สมมุติแบบคุณเหลือตัวเนี้ย Beastmaster ตัวสุดท้ายพอคุณซื้อมาแล้ว คุณก็แน่นอนครับได้เลย ได้แบบ มันขึ้นมาให้เลย ก็ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ see you นะ เออใช่ ถ้าคุณอยากเล่นกับผมอะ เดี๋ยวผม <laughs> แปะลิงก์ไว้ให้ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ เจอกันครับ เจอกัน